ดวงครึ่งปีหลังไปเอา 7 วันเนาะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะตัดสินใจอะไรผิดค่อนข้างเยอะเกิดวันอังคารความใจร้อนวันพุธเรื่องของการเดินทางพฤหัสจะทำให้คนหมั่นไส้วันศุกร์แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปทำสวยคนที่เกิดวันเสาร์อุบัติเหตุค่อนข้างหนักคนที่เกิดวันอาทิตย์การงานการเงินเนี่ยค่อนข้างจัดเต็ม เริ่มกันที่วันจันทร์นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะก็อยากให้ระวังในเรื่องของการติดต่อเจรจาค้าขายนะคะเรื่องของการใช้ชีวิตจะมีเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ย ตัดสินใจอะไรผิดค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ มีอิทธิพลจากคนรอบข้างนะคะมาบีบคุณทำให้รู้สึกว่า เกิดความอึดอัดตัดสินใจพลาดแล้วก็เสียเงินเยอะนะคะนี่สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์แต่ในเรื่องของความรักนะคะความรักอย่าหูเบานะคะสำคัญที่สุดเรื่องของสุขภาพอยากให้ระวังในเรื่องของการเจ็บหน้าอกหรือความเครียดทำให้เหมือนแบบกรดไหลย้อนแล้วมันตีขึ้นข้างบนนะคะอันนี้ต้องระวัง คนที่เกิดวันอังคารนะคะอย่างแรกคือที่จะต้องระวังมากๆเลยคือเรื่องเกี่ยวกับความใจร้อนนะคะคำพูดนะพูดเร็ว คิดเร็วทำเร็วจะทำให้ เราไปทำร้ายคนรอบข้างแล้วเราก็จะต้องกลับมาเสียใจทีหลังนะคะนี้สำคัญมากๆเรื่องของสุขภาพนะคะจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนน้อยนะคะขาดวิตามินแล้วก็ ทำงานหนักจนเกินไปหรือว่ามี activity ทำให้การใช้ชีวิตมันเหนื่อยขึ้นนะคะนี้ต้องระวังต่อมาก็คือเรื่องของความรักของคนเกิดวันอังคารนะคะก็จะมีเรื่องของมือที่3เข้ามาหรือมีคนเข้ามาทำให้จิตใจไขว้เขวนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วส่วนคนที่ยังไม่มีคู่ในช่วงนี้ก็จะได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามาในชีวิตนะคะแต่ให้ใจเย็นๆหน่อยนะ คนที่เกิดวันพุธนะคะวันพุธเนี่ยอยากให้ระวังในเรื่องของการเดินทางนะคะการเดินทางโดยเฉพาะ ทางบกกับรถ2ล้อนะคะอันนี้ต้องระวังมากๆแล้วก็เรื่องของการข้ามถนนนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของอุบัติเหตุที่ทำให้ขาเจ็บนะคะหรือว่ามีปัญหาที่ขาเป็นหลัก ในเรื่องของการทำงานนะคะ ให้ระวังคนผิวเข้มนะคะเป็นผู้ใหญ่เพศตรงข้ามนะคะจะทำให้ เสียใจแล้วก็งานที่คาดหวังเอาไว้เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ลองสวดมนต์เป็นบทพาหุงเพื่อแก้ไขตรงนี้ดูนะคะแล้วก็เรื่องของความรักคนที่เกิดวันพุธช่วงนี้ยังไม่ลงหลักปักฐานกับใครหรือว่ามีคบอยู่แล้วเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะเบื่อไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ก็เลยเปิดใจค่อนข้างกว้างนะ เรื่องของสุขภาพนะคะก็ ไม่หนักเท่ากับอุบัติเหตุระวังแค่เรื่องตาการใช้สายตาเท่านั้นเอง คนที่เกิดวันพฤหัส อย่างแรกนะคะให้ระวังในเรื่องของการจ่ายเงิน อย่างที่สอง จ่ายเงินเนี่ยแหละคือจ่ายเงินเกินตัวอย่างที่สองก็คือ จะมีเรื่องของหนี้สินเข้ามานะคะอย่างที่สาม เรื่องของที่ทำงานการที่เราพยายามโชว์ผ่าวมากๆจะทำให้คนหมั่นไส้แล้วก็เกิดศัตรูเกิดขึ้นนะคะการทำงานทั้งหลายแหล่ก็จะถูกขัดขวางค่อนข้างเยอะตรงนี้เนี่ยปายอยากให้คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยบูชาพระประจำวันเกิดนะคะแล้วก็เอาไปถวายที่วัดแล้วก็กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วขอพรเยอะๆนะคะ เรื่องของความรักนะคะช่วงนี้ถ้าใครยังรู้สึกคลุมเครือ ปล่อยไป เลิกไปนะคะหรือไม่ก็เงียบไปเลยไม่ต้องสนใจอะไรมากแล้วก็ค่อยๆปรับชีวิตให้เข้าไปสู่ทางที่ทำให้ตัวเองมีความสุขดีกว่านะคะเรื่องของคนใหม่ยังไม่ต้องสนใจ เรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพให้ระวังเรื่องของกระเพาะนะคะแล้วก็เรื่องของการอักเสบตามข้อต่างๆส่วนคนที่เกิดวันศุกร์นะคะวันศุกร์ เรื่องแรกนะคะเรื่องของความรู้สึก เนี่ยจะมีเรื่องของความน้อยใจ การเสียใจแล้วก็สะท้อนออกมาทางคำพูดและการกระทำทำให้คนที่คุณพยายามจะ ให้เขารู้ว่าคุณรู้สึกเสียใจนะอยากให้เขาแบบกลับมาสนใจเนี่ยเขากลัวแล้วเขาก็จะหนีคุณไปไกลกว่าเดิมนะคะอันนี้ต้องระวังเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกยังไงเนี่ยอย่าประชดให้พูดกันตรงๆหรือว่า อะไรที่รู้สึกว่าคุณคิดเยอะเกินไปเนี่ยขอให้เบาลงหน่อยแล้วก็อย่าไปคิดมากนะคะ เรื่องงานก็คือเหมือนกับเรื่องของความรู้สึกเมื่อกี้เลยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพูดเยอะเกินไปมันก็เกิดปัญหานะจ๊ะ สุขภาพนะคะสุขภาพให้ระวังเรื่องของการปวดบริเวณตั้งแต่ช่วงหูแล้วก็ช่วงนี้เลยครึ่งหน้านะคะแล้วก็มึนหัวค่อนข้างบ่อยนะตรงนี้ น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเส้นประสาทนะคะจะต้องมีการทำฟันหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับช่วงบริเวณใบหน้าแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปทำสวย นะคะถ้าไปร้อยไหมไปฉีดโบท็อกทำอะไรบริเวณนี้อาจจะมีเรื่องของปากเบี้ยวได้นะจ๊ะอันนี้ต้องระวัง เรื่องของความรักในช่วงนี้อย่าเพิ่งมีปลอดภัยที่สุดถ้ามีแล้วยังไงก็เสียใจ คนที่เกิดวันเสาร์ อยากให้ระวังในเรื่องของการขับรถโดยเฉพาะขับรถเองนะคะขับรถเองแบบใจร้อนแล้วก็วุ่นวายในเรื่องของการโทรศัพท์เวลาขับรถอันนี้อุบัติเหตุค่อนข้างหนักแล้วก็ที่เห็นชัดๆเลยคือส่วนใหญ่จะเป็นรถสีอ่อนสีขาวสีเทาสีบลอนด์สีทองประมาณนี้ใครที่มีรถสีประมาณนี้นะอย่าโทรศัพท์เวลาขับรถ อันนี้ต้องระวัง เรื่องของการงานนะคะ อย่าลงทุนเยอะนะคะคุณคิดว่าคุณจะลงทุนหรืออยากจะเปลี่ยนงานช่วงนี้พยายามโฮทุกอย่างไว้ก่อนอย่าเพิ่งเปลี่ยนแล้วก็ ถ้าอยากลงทุนขอให้มันเป็นอะไรที่แบบตัดลงประมาณครึ่งหนึ่งหรือว่าประมาณ1 ใน 3ของที่คุณคิดเอาไว้นะคะเพื่อความปลอดภัยเพราะว่า หนึ่งเนี่ยคุณยังไม่ได้ศึกษาทุกอย่างอย่างชัดเจน 100% นะคะแล้วก็ยังไม่มีประสบการณ์กับมันมากนักนะคะอยากให้ลองดูก่อนว่าทำได้หรือทำไม่ได้ส่วนเรื่องของความรักนะคะความรักในช่วงนี้เนี่ยคนที่มีคู่นะคะให้ระวังเรื่องของการท้องนะคะท้องเนี่ยดีแต่ว่าท้องครั้งนี้นะคะมันจะค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยก็คือต้องหาหมอพบแพทย์ต้องระวังค่อนข้างเยอะแต่ถ้าดูแลอย่างดีก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะสำหรับคนที่เพิ่งมีแฟนเพิ่งคบขอให้ป้องกันให้ดีจะมีปัญหาเรื่องของการท้องหรือสิ่งที่ไม่คาดฝันเนี่ยเกิดขึ้นพอสมควรแล้วก็อยากให้เช็คด้วยว่าคนที่คบอยู่เนี่ยเขาโสดจริงหรือเปล่าอันนี้ค่อนข้างสำคัญเนาะเดี๋ยวผิดศีล คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์เนี่ย เรื่องของโชคลาภนะคะแล้วก็การงานการเงินเนี่ยค่อนข้างจัดเต็มนะคะทุกอย่างเข้ามาดีทำอะไรก็ราบรื่นแต่ว่าสิ่งที่เราต้องระวังคืออย่าเหลิงนะคะการที่คุณประสบความสำเร็จแล้วคุณเหลิงเนี่ยจะทำให้มีคนเนี่ยไม่ชอบคุณเยอะแล้วก็มันจะ มีเรื่องของคำพูดที่คุณ รู้สึกโอ้อวดจนเกินไปนะคะหรือมั่นใจตัวเองจนไม่ได้ระวังหลังนะคะจะถูกคนทำร้ายหลังจากนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ คิดดีๆแล้วก็พยายามคิดซะว่าสิ่งที่เราประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะต้องเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งโชว์ทุกอย่างมากจนเกินไปทุกอย่างไม่ได้อยู่กับเราแบบถาวรนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะให้ระวังเรื่องของการเจ็บหรือการที่มีเลือดออกตามข้อต่างๆนะคะหรือว่ามีพวกอะไรเป็นตุ่มๆขึ้นมาตามตัวนะคะตามผิวหนังหรือสิวอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็เรื่องของอากาศจะมีผลให้คนวันอาทิตย์เนี่ยได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะกว่าคนที่เกิดวันอื่นๆนะคะส่วนเรื่องของความรักก็ถือว่าแฮปปี้ดีไม่มีปัญหาจ้า